สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า มื้อนี้แอ้ปเปิ้ลชาแนลสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดหมูตุ๋นจ้าพี่น้อง หมูสามชั้นตุ๋นเด้อจ้า มาเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้าพี่น้อง <coughs> หมูสามชั้นนี่เฮาก็ต้มเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ต้มจนสุกเด้อจ้า บัดนี้ก็มาจี่หนังหมูกันจ้าพี่น้อง จี่ให้มันเต่งตึง เวลานำไปตุ๋นมันสิได้สวยงามเนาะจ้าพี่น้อง เปิดแก๊สก่อนจ้า ลืมเปิดแก๊ส เปิดแก๊สก่อนนะคะ เอ้า ไฟจะแรงไปหรือเปล่า <laughs> ขยับออกไปนะ เว้ย เว้ย จี่พอประมาณเด้อจ้า ให้หนังมันตึงเด้อซื่อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็นำไปตุ๋นจ้า นี่จ้า บัดนี้เฮาก็ไปตุ๋นกันเลยจ้าพี่น้อง บัดนี้เฮาก็มาตำกระเทียมจ้าพี่น้อง ตำกระเทียม ขอโทษขออภัยเสียงเข้าหน่อยเด้อจ้า โอ๊ย ซื้อมาห่อเดียวใช่ไหมคะ ตำแล้วเฮาก็ไปผัดจ้ะพี่น้อง สูตรป้าเด้อจ้ะ เพิ่นอันสังสรรค์กันจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเสียงเข้าหลายๆเด้อจ้ะ ตำแล้วเฮาก็ไปผัดจ้ะ ป้าลาวบอกสูตรนี่จ้ะพี่น้อง แอปเปิลก็เลยลองสูตรลาวเบิ่งก่อนจ้ะ เพิ่นสังสรรค์กันจ้ะพี่น้อง เพิ่นถืกหวยไหมจ้ะพี่น้อง
บอกแค่ 30 นึงว่า บอก 60 ก็สิเพิ่มได้อะ บอก 30 ก็เอา 30 แล้วมันมีของอยู่แล้วนะ คันเพิ่มอีก 30 ก็สิสั่งร้านค้าเขามาให้จังซี้นะ เพิ่นไปตลาด ทำเรื่องโรงเรียน ว่าแต่ว่าสิไปรับ
พ่อแม่เป็น
เดี๋ยวสิไปรับมัน3 โมง
โอเคจ้ะพี่น้องบัดนี้เฮาก็ไปผัดกันเลยจ้า มันนี่ก็มาผัดกันจ้าพี่น้อง สามเกลอเนาะจ้าเพิ่นเอิ้นว่าสามเกลอเด้อจ้า ก็สิมีพริกกระเทียม โอ้ <laughs> ก็สิมีพริกไทยกระเทียมรากผักชีเด้อจ้าพี่น้อง ผัดเพื่อนำไปตุ๋นน่ะมันสิได้หอมเนาะจ้า
ก็เลิกไปแล้ว
โอเคเนาะผัดพอประมาณจ้ะพี่น้อง โอเคจ้าผัดประมาณนี้แหละจ้ะ
ไปซื้อนะ
ใส่ลงไปเลยจ้าพี่น้อง น้ำร้อนแล้วจ้า
แต่ว่าสิบ่ย่างอย่างหลายอย่างแค่สองชิ้น เพราะว่าคนบ่ทันรู้เด้
เครื่องพะโล้จ้า
ทีละสองชิ้นสามชิ้น
บ่มีสูตรตายโตนะจ้าสูตรไผสูตรมันนะจ้าพี่น้อง
แล้วแต่เคียงแต่
เออปรุงแซ่บก็แซ่บ <laughs> ปรุงแบบว่าตามใจชอบนะจ้า อันนี้เราก็ใส่ไปจ้ะ
เขาสิมาเช่านี่หม้องนี้ขายตามสั่ง
โอเคค่ะ
แต่ว่าย้ายออกว่า บ่รู้ว่าเขาไหน
เครื่องอบเชยอีกอันหนึงล่ะ
แต่ว่าเราว่าบ่มีหลอดไฟเราซื้อหลอดไฟมาติดใส่ แต่ว่าไฟเคยนั่นมีเขาก็บอกว่าเขาสิรับผิดชอบค่าไฟ
อันนี้ก็แอปเปิลก็จะใส่2ห่อนะจ้ะห่อละ5 บาทจ้ะพี่น้อง
เมื่อวานเบิ่งบิลไฟค่าไฟ160
สบู่สบู่
ก็มีไอ้เตียนอยู่ไอ้เตียนเราบ่ได้ยากไอ้เตียนเราก็เลยไปคุยกับยายพี่นางเลยว่าซั่นว่า เราก็บ่ได้ยากเราก็บ่ค่อยอยู่อยู่แล้ว
บ้านหลังนี้ไงบ้านหลังคน
แล้วเราก็
บ้านหลังนี้
นี่หลังนี่นะบ่ได้เฮ็ดเรื่องเรื่องหลังนี่ เจ๊ออกแล้วก็ไปอยู่ที่นี่หลังไหนหลังไหนที่เขาบ่ได้อยู่นี่ ก็น่าตีเลย
เกลือเด้อจ้ะพี่น้องใส่ลงไปจ้า
ไอ้ว่าแล้วเจ๊ไปตีให้ แล้วก็อยู่ในคาเจอเนี่ย ที่ก็อยู่ข้างใน พูดถึงว่ามันเป็นคนจอดรถอยู่แต่เนาะ
ผงนัวจ้า
จอดได้ได้เนาะเป็นว่าพูดถึง ไม่ว่า
น้ำตาลทรายแดงเด้อจ้ะพี่น้อง
เสาเนี่ย คนไม่สามารถเอาก็ออกจากเสาได้
เสาบ่แม่นเสาอันนี้เขาอันคืออัน ฟิวซื่อ
แอปเปิ้ลก็จะใส่เครื่องพะโล้ไปนำเด้อจ้า เพิ่มความแซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง ผงปรุงรสจ้ะ เฮาก็นำหมูสามชั้นที่เฮาจี่ไว้ก็ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง ซีอิ๊วดำจ้ะพี่น้อง จ้ะ ซีอิ๊วขาวจ้า ใส่ไปเลยค่ะ ก็รออีกประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงพุ้นล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกเนาะจ้า ไข่จ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้า ตอนนี้ก็กำลังทอดลูกชิ้นให้ลูกค้าอยู่เด้อจ้า ลูกค้าสั่งกี่ไม้คะ 50 บาทเนาะ คุณป้าเพิ่นกำลังย่างไส้กรอกจ้า ย่างไส้กรอก
เดี๋ยวไปเห็นอีกมันสูงอยู่เนี่ย
จ้ะพี่น้อง ตาแซ่บ ตาแซ่บ อันนี้เพิ่นฉลองกันเด้อจ้ะ ถืกเลขเพิ่นได้ซื้อมาสู่กันกินจ้ะพี่น้อง ลูกค้าสั่งกี่อันนะคะคุณป้า
30 จ้า
30 อันจ้ะพี่น้อง ป้าได้ขายดีดีจ้ะ
มา ผมมาสั่ง
เดี๋ยวแอปเปิลสิพาไปเบิ่ง
ไส้กรอกอีก 10 ไม้
ไส้กรอกอีก 10 ไม้เนาะ
สารวัตรให้สั่งให้ 60 ไม้ ผลหาให้เราบ่ได้
บ่บอกตั้งมื้อคืนไว้ล่ะ คันบอกตั้งมื้อคืนก็ได้อยู่
ไปตัวเนาะ
เป็นตาแซ่บอยู่จ้ะ
ไปรู้เกมเมื่อย วันว่าเขาขอนทุบไว้วะ
คันบอกตั้งมื้อวานนี่มันหาได้อยู่
ปีต่อไปวันที่ 27 ครับ
มาบอกตอนนี้บ้านเฮาบ่ค่อย
เสียก็ได้ไปเสีย มา มา มาเอาอยู่รถเตียนตินบ่มาเอา
คุณป้าแล้วก็ย่างขายจ้ะพี่น้อง
ครับ
ขายดีๆ จ้า ไส้กรอก โอ้ อันนี้แหนมมันบ่จ้ะป้า
ย่างมาจากข้าวเนี่ย สิให้กินจักแก้วเดียว แล้วบ่กินหลายดอก เปียง เออ เมื่อยเล่น
จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็สั่ง เพิ่นก็สิกินอยู่นี่เด้อจ้ะ ใกล้ยังจ้า ราดไปเลยนะ
ไม่สอน
แล้วก็ผักด้วยนะคะ
เอ๊ะ ใจยังว่าอยู่เนี่ย นั่งหน่อยท่านได้บอก
มื้อนี้แดดค่ะจ้ะพี่น้อง ฝนบ่ตกดอกจ้ะ ตื่นแต่เช้าจ้า มื้อนี้ไปเฮ็ดบุญกับนายนิคม
เด็กน้อยตัวเปียกกันละ 14 ปี 12 ปีนั่นล่ะ
ปิดแก๊สเลยค่ะ
เด็กน้อย 12 13 ปีไปกับศาลก็หยุดพักคดีเขาแล้วบ่ได้
โอเคจ้า แล้วก็ราดไปเลยค่ะ
ปล่อยลงแล้วนี่อธิบายฟังแล้ว
เออ นี่ปล่อย
เปิดถังสู่พี่น้องเบิ่งเลยจ้า ถังนี่จ้าพี่น้อง ถังแช่ของของแอปเปิลนะจ้า แช่ผักแช่อันนี้ แช่ลูกชิ้นจ้ะ โอเคจ้า โอเคค่ะ เอาใส่ถุงไปก็ได้อันผักจ้ะ แล้วเราก็อันนี้
มันบ่ฮู้ว่าทำลายจิตใจมัน
น่ากินบ่จ้ะพี่น้อง พี่น้องสั่งออนไลน์ก็ได้เด้อจ้า ราดไปเลยค่ะ ราดสวยๆ นะคะ <laughs> พอจะพร้อมเสิร์ฟจ้ะ นายนิคมเป็นเด็กเสิร์ฟจ้ะพี่น้อง
โอ้ มาถือเลย ถือเลยแล้ว 11 งวดมันยังตัว 7-8 หมื่น ตัวได้ออกรถคันนั้นแหละ แต่เขาไปสามารถอาจารย์ต้องใช้อาจารย์ติดไปนั่ง ไปนั่ง ไปนั่งหมุนนั่งอย่างนี้
โอเคจ้ะ เอาคือว่าใส่อันนั้น เออ โอเค ได้แล้วล่ะ โอเคจ้า ไปเสิร์ฟเลยค่ะ <laughs> ยิ้มหน่อยจ้ะ
มาครับ
<laughs> ฝนตกจ้ะพี่น้อง ตกแฮงพร้อมจ้ะ บรรยากาศฝนตกนะจ้า เปียกหมดเลยจ้ะพี่น้อง เฮาก็ตักใส่อันนี้จ้ะพี่น้อง สุกแล้วจ้า ชั่วโมงกว่าๆ เกือบ 2 ชั่วโมงพุ้นละจ้ะพี่น้อง เปื่อยกำลังดีเลยจ้ะพี่น้อง น่ากินบ่จ้า
หอมๆ ครับ
กินกับข้าวสวยนะจ๊ะพี่น้อง
ครับ
เปื่อยดีมากค่ะ ตาแซ่บบ่จ้า บัดนี้เฮาก็ไปลงมือกินกันได้เลยจ้าพี่น้อง